จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาก็มาพบกับช่องน้องซลชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซลชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะจ๊ะ ของวันจันทร์ที่ 11 ตุลาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ๊ะ ทั้งสองรอบ ทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้ะ แต่ก่อนที่เฮาจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซลชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซลจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกับช่องน้องซลชาแนลอีกช่องหนึ่งแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง เราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะ ของหุ้นนิเคอิที่เราให้ไปวันศุกร์ที่ 8 ตุลาเนาะจ้ะ ว่าทั้งสองรอบนี้ออกตัวใด เฮาก็ไปเบิ่งผลรอบเช้าก่อนเนาะจ้ะ รอบเช้าเฮาก็ให้ไปฟัน 9 วิ่งรูด 8 กับ 9 จ้ะ ผลที่ออกมาบนออก 552 ล่างออก 31 จ้ะ สำหรับรอบเช้าเฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเฮาก็ให้ไปเป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นเนาะจ้ะ ก็เบิ่งผลรอบเช้าไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะ สำหรับผลรอบบ่ายว่าออกตัวใดเนาะ สำหรับรอบบ่ายเนาะจ้ะ เฮาก็ให้ไปฟัน 3 วิ่งรูด 4 กับ 3 จ้ะ ผลที่ออกมาบนออก 894 ล่างออก 73 เนาะจ้ะ เฮาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งบนก่อน บนเฮาเข้าเป็นตัววิ่งรูด 4 จ้ะ ออก 94 เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ไปเบิ่งล่างเนาะจ้ะ ล่างเฮาก็เข้าเป็นตัวฟันวิ่งรูด 3 เนาะจ้ะ ก็ออก 73 แล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปก็คือตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะจ้ะ ก็ให้ 37 เนาะจ้ะเนาะ ก็ให้ไปกลับนำ เฮาก็แตกกันไปเนาะจ้ะ แตกล่างกันไปสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัว เป็นไดแน่เนาะจ้ะ สำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซลจ้ะ รอบบ่ายเฮาก็ปังกันไปเนาะจ้ะ แตกล่าง พากันได้เอาไปเป็นแนวทาง ได้หลายได้น้อยกันบ่ ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วเนาะจ้ะ ก็ไปตามต่อเลยเนาะ สำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิจ้ะ ของวันจันทร์ที่ 11 ตุลาเนาะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยนะจ๊ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันจันทร์ที่ 11 ตุลาเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองรอบคือเก่าทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้ะกลับไปเบิ่งแนวทางรอบเช้ากันก่อนเลยเนาะจ้ะ สำหรับรอบเช้าจ้ะก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น9กับเด่น0จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน0วิ่งรูดก็ให้9กับ0จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้98 99 90 91จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้08 07 06 05จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะจ้ะ ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อนะจ๊ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวของหุ้นเนาะจ้ะก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะ เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเนาะจ้ะ เฮาก็เบิ่งแนวทางรอบเช้าไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ จ้ะเฮาก็มาเบิ่งแนวทางรอบบ่ายเนาะจ้ะ รอบบ่ายก็ไปเบิ่งตัวเด่น เฮาก็ให้ เด่น4กับเด่น5จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน5วิ่งรูดก็ให้4กับ5จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้54 55 56 57จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้46 47 48แล้วก็49จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางเนาะจ้ะเนาะตัวเน้นตัวเจาะสองตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อเด้อจ้ะสำหรับหุ้นเนาะจ้ะ เฮาก็จะเน้นย้ำเสมอ ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งจ้ะ สำหรับผู้ชื่นชอบฟันวิ่งรูด เป็นไดแน่นอจ้ะ มื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอนชาแนลจ้ะ เบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิจ้ะ ของวันจันทร์ที่ 11 ตุลากันไปแล้วเนาะจ้ะ เทิงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใด เฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้จ้ะ เพื่อเฮาจะเอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้เนาะ ท้ายนี้ช่องน้องซอนชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอนชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า